มาแล้ว Samsung Galaxy Z Fold7 The Ultra Unfolds เหนือกว่าที่เคยพับ Z Fold 7 รอบนี้ปรับดีไซน์ครั้งใหญ่เลยนะครับ มาพร้อมตัวเครื่องที่เบาและบางลงอย่างมาก ตัวเครื่องตอนพับอยู่เนี่ยบางเพียง 8.9 มิลเท่านั้นนะ ถือใช้งานรอบนี้บอกเลยว่าไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนบาร์ไทยทั่วไปแน่นอน แล้วพอกางหน้าจอออกมานะ อันนี้ยิ่งบางลงไปอีกเพียง 4.2 มิลเท่านั้นนะบางขนาดไหนดูพอร์ต Type C ดิ แทบจะชิดแล้ว แถมตัวเครื่องยังมาแบบทรงเหลี่ยมทำให้จับถือได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นการพับหรือการกางออกมา กลัวไม่เห็นภาพเอามาเทียบความบางกับ Galaxy S25 Ultra ซะเลย อ่ะ ดูจากมุมนี้แทบจะไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะ รุ่นไหนจอพับอ่ะ หรือถ้าเทียบกับรุ่นก่อน Z Fold 6 อันนี้ก็ต่างกันชัดเจนเลยตอนพับบางลง 3.2 มิลน่ะ ส่วนตอนกางออกมาก็บางลง 1.4 มิล เออ บางลงจริงนะ เห็นไหม ด้านน้ำหนักนี่เบาเลยเบาเพียง 215 กรัมเท่านั้น ถืออยู่บนมือนี่รู้สึกดีมากสุดฟิน นั่นกลัวไม่เชื่ออีกแล้วจับลอยกับลูกโป่งเลยโอ้โห เครื่องมันเบาขนาดติดลูกโป่งยังลอยได้เลย จับก่อนจับก่อนเดี๋ยวปลิวไป แม้เครื่องจะเบาบางลงแต่ว่าจอใหญ่ขึ้นเอาสิ จอนอกใหญ่เป็น 6.5 นิ้วแถมอัตราส่วน 21:9 กว้างเต็มตาแล้วนะ พอกางจอออกมาใหญ่เบิ้มเลย 8 นิ้วเต็มๆเรื่องรอยพับยังมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่เวลาลูบสัมผัสเนี่ยเนียนขึ้นมากแทบจะไม่รู้สึกแล้วอะแล้วก็กล้องในหน้าจอในรอบนี้ไปแบบเจาะรูแล้วชัดเจนกว่าแบบใต้หน้าจอแน่นอน ส่วนกล้องหลังอัปเกรดกล้องหลัก 200 ล้านพิกเซลคมชัดมากขึ้น 4 เท่าจากรุ่นก่อนเลยอะและยังมี Pro Visual AI Engine ช่วยปรับภาพโทนให้สวยงามยิ่งขึ้นด้วย ด้านสเปคภายในอัปเกรดชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite for Galaxy มีรุ่น RAM 16 กิกด้วยบนความจุสูงสุด1เทราไบต์แต่นอกนั้นยังเหมือนเดิมแบต 4,400 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ Z Fold 7 มีให้เลือก 3 สีหลักคือสีดำ Jet Black น้ำเงิน Blue Shadow และสีเงิน Silver Shadow ครับ Galaxy Z Fold 7 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ราคาในเมนนะ